วันนี้เรามาร่วมงานกับทาง ไอ ดู โฟร์ ไอเดีย Intertech ที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดูโฟเดียครับก็ประสบความสำเร็จมากนะครับเปิดตัวนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนต่างๆด้วยที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานพิมพ์ธุรกิจงานพิมพ์ภาพของไอ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ดู โฟร์ ไอเดีย
อืม
ไอ ดู โฟร์ ไอเดีย ครับก็ยังมีความตั้งใจมุ่งมั่นอยู่เหมือนเดิมครับว่าไอ
อืม
ดู โฟร์ ไอเดีย จะเป็นธุรกิจสร้างสรรค์ไอเดียนะครับที่ต้องการให้คนไทย
ค่ะ
มีรายได้และเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองเหมือนเดิมครับจริงๆแล้วเราอยากจะให้ธุรกิจเกี่ยวกับงานพิมพ์ภาพไม่ว่าจะเป็นเคสมือถือพิมพ์เสื้อพิมพ์แก้วพิมพ์จานพิมพ์หมวกหรือพิมพ์เสื้อกีฬาต่างๆเนี่ยครับให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษา
อืม อือฮึ ค่ะ อืม
นะครับที่ต้องการผลิตสนใจแล้วก็ทำการเปิดร้านในการออนไลน์
สนใจ อืม อือฮึ
ธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจถือว่าเป็นธุรกิจหลักแล้วครับตอนนี้ครับดังนั้นแล้วธุรกิจออนไลน์ก็จึงเป็นธุรกิจที่อาจจะลงทุนไม่สูงมากนะครับเพียงแค่มีเครื่องพิมพ์ของ
อืม
ไอ ดู โฟร์ ไอเดีย แล้วก็ความเป็นมืออาชีพของ ไอ ดู โฟร์ ไอเดีย นะครับในการสอนนะครับในการอบรมอาชีพนะครับ
ใครที่สนใจเป็นเจ้าของธุรกิจก็สามารถไปที่ ไอ ดู โฟร์ ไอเดีย ได้นะคะ